สลามอะลัยกุมครับ วันนี้ Makan Halalguide มีร้านชาเข้มๆมาแนะนำให้แฟนเพจ Makan Halalguide ทุกคนเนี่ยได้ลองชิม ร้านนี้ชื่อว่าชารีฟเรดทีเขาเปิดมานานมากเลยนะครับสำหรับร้านนี้และเมนูเครื่องดื่มของร้านนี้เนี่ยเป็นสูตรจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกเลยก็ว่าได้ มีลูกค้าประจำเนี่ยติดอกติดใจ ราคาก็เป็นมิตรอีกต่างหาก รสชาติ หอมใบชานะครับ หวานกำลังดี ใครสายชาเนี่ยและชอบชาเข้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ชาวยะลา ใครยังไม่ลองต้องไปลองนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดกับร้านนี้ พิกัดร้านตั้งอยู่สาขาหัวมุม ถนนสิริโรส2นะครับ ตลาดเก่าจังหวัดยะลา ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงครึ่งหยุดทุกวันศุกร์รับรองไม่มีผิดหวังครับกับร้านนี้